สวนทุเรียนนะครับ เอกสารโฉนดเนื้อที่ 5 ไร่ ยกแปลง 6.5 ล้านบาท อย่างสวยครับท่านผู้ชม นี่ถนนหน้าแปลงครับ ถนนติดถนนลาดยาง ใกล้กทมมากๆ ต้นสวยสมบูรณ์นะครับ เอกสารโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ราคาต่อรองได้นะครับ ทุเรียนหมอนทอง 5 ปี 144 ต้นเต็มสวนครับ พร้อมผลผลิตทุกต้นนะครับ เริ่มไว้ลูกกันแล้วนะครับ บ่อน้ำ1บ่อ นี่ถนนทางเข้านะครับ สะดวกสบายนะครับ ติดถนน2ด้านนะครับท่านผู้ชมครับ ด้านหน้าเป็นถนนลาดยาง ด้านข้างเป็นถนนลูกรังนะครับ นี่ครับ ห่างจาก 344 เพียง 600 เมตรนะครับ พิกัดพลงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ย้ำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ นี่ครับ ก็สนใจสอบถามเพิ่มเติม นัดดูสถานที่จริง ต่อรองราคาได้ครับ ขนาดก็กำลังดีนะครับ อยากมีบ้านสวนนะครับแปลงนี้ตอบโจทย์นะครับ สร้างบ้านได้เลยนะครับ นี่ถนนข้างแปลงนะครับ ด้านหน้าเป็นลาดยางนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม